สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนกอีลุ่มเรซินนะครับ นกอีลุ่มเรซินนะครับ ไม่ใช่ยางนะยางอีกอย่างหนึ่งนี่เป็นเรซินนะครับจะเป็นแบบแข็ง เป็นแบบแข็งคล้ายๆยางนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นเรซิน นะครับ หงอนแดงนะครับหงอนแดง เป็นทาสีแดงนะครับมีลูกตามี มีปากนะครับ ด้านหลังก็ทาสี ให้เหมือน ขนนกนะครับ ฐานก็เป็นไม้อัด ฐานก็จะเป็นไม้อัดนะครับ มีนิ้วนะครับมีนิ้ว นิ้วนะครับ มีแข้งแข้งนี่จะเป็นเหล็กด้านในนะครับเป็นหลอดแล้วก็ใส่เหล็กนะครับ ด้านใต้ท้องครับไม่มีปีกนะปีกจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนตัวมันก็จะใหญ่กว่านกกวักนิดนึงนะครับ นี่นกกวักนะครับผม นกกวักก็ ตัวนี้นะครับ ลดราคาครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ อีลุ่มเรซินนะครับลดราคาสามร้อยห้าสิบบาทครับ มีประมาณ ห้าสิบกว่าตัวนะครับผม ใครที่สนใจนกอีลุ่มเรซินก็ติดต่อมาได้ครับ